สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับ จะได้นำเสนอสูตรเด่นบนตัวเดียวนะครับ ก็บอกเลยว่าสูตรเด่นบนตัวเดียวก็มีโอกาสผิดสูงนะเพราะว่าเป็นเลขตัวเดียว แต่ในช่วงนี้ทางเดินกำลังเข้า ก็เลยอยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปนะครับ ก่อนไปสู่การคำนวณนะครับ ก็ฝากคำเตือนเหมือนเดิมนะครับคำเตือนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมา เพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรเด่นบนตัวเดียวนะครับ สูตรเด่นบนตัวเดียว ก็ การคำนวณนะครับ การคำนวณก็ใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่นบวก 10 บนนะครับ แล้วก็บวกหน่วยล่างคูณ2นะครับ ก็ได้เท่าไรก็ตัวนั้นตัวเดียวเลยนะครับ เท่ากับ x คือตัวเดียวเลยนะครับ แสนหมื่น10 บนบวกหน่วยล่างคูณ2นะครับ หรือหน่วยล่าง 2 ครั้งนะครับ ก็ได้เท่าไรก็คือนั้นคือ 10เด่นบนตัวเดียวนะครับ เป็นเลขเด่นบนตัวเดียว ก็เข้าอยู่ทั้ง110 หน่วยนะครับ ก็เป็นเลขตัวเดียวนะครับ ก็อาจจะเข้าทั้ง 3 หลักนะครับ ก็ถือว่าในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งก็ถือว่าความเสี่ยงสูงกว่าทุกสูตรนะครับ เพราะว่ามีเลขตัวเดียวนะครับสำหรับสถิติการเดินของตัวเลขนะครับของสูตรนี้นะครับ ก็เดินมาต่อเนื่องยาวๆมาตั้งแต่งวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ 16 เมษายนก็คำนวณได้ 6 ตัวนี้นะครับคำนวณได้ 6 ก็ออกที่ 906 นะครับงวดต่อมาคำนวณได้ 9 นะครับเลขออก 019 นะครับงวดต่อมาคำนวณได้ 3 นะครับ ก็เลขออก 903 นะครับ ต่อมาคำนวณได้ 2 เลขออก 272 นะครับ ต่อมาคำนวณได้ 8 นะครับ เลขออก 872 อันมา100นะครับ ต่อมาคำนวณได้ 5 นะครับ เลขออก 605 นะครับ ต่อมาคำนวณได้ 3 นะครับ เลขออก 530 ก็เข้าหลัก 10 นะครับ อันนี้คือสถิติทางเดินนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้หลักหมื่นหลักแสนก็คือ 1 นะครับ หลักแสนก็คือ 1 หลักหมื่นก็คือ 6 นะครับ แล้วก็หลัก 10 หลัก 10 บนก็คือ 3 แล้วก็หลักหน่วยล่างคูณ 2 2 2 เป็น 4 นะครับ ก็ 1 6 3 4 ก็ได้เท่ากับ 14 ก็เป็น 4 นะครับ เลขเด่นก็เข้าที่ 5 4 5 3 นับเข้าที่ 4 5 3 ก็เข้าที่หลักร้อยนะครับ ก็ถือว่าสูตรกำลังเดินอยู่ในสูตรนี้นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับคำนวณให้ดูแล้วนะครับคำนวณให้ดูตามนี้เลยนะครับ หลักแสนก็คือ 2 หลักหมื่นก็คือ6นะครับบวก 10 บนคือ 5 แล้วก็บวกหน่วยล่างคูณ 2 2 1 เป็น 2 นะครับ2บวก6เป็น 8 8บวก5เป็น 13 13บวก2เป็น 15 เลขเด่นงวดนี้นะครับ ตัวเดียวคือ 5 นะครับ ก็คือ 5 ก็คือ 5 นะครับ อันนี้คือเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเลขเด่นตัวเดียวที่เราได้แล้วนะครับ เรานำไปจับกับ คู่ชุดบนที่ทางช่องเราจับไปให้ดูแล้วนะครับ เราจับไว้แล้วนะครับ ก็จะเหลือก็จะเป็น 5 7 ที่เป็นเด่นที่สุดในชุดนี้นะครับ เป็นเด่นที่สุดในชุดนี้คือ 5 7 นะครับ หรือ 5 อื่นๆ ที่เราตัดไปก็นำไปพิจารณาก็ได้ เพราะถ้าเชื่อสูตรนี้ถ้าคิดว่าสูตรนี้เข้านะครับ ก็มีตั้งแต่ 53 56 57 58 59 50 นะครับ อันนี้ก็คือ สูตรหลัก เด่นบนตัวเดียวในสูตรนี้นะครับ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามนะครับช่องเราเป็นช่องใหม่นะครับเพิ่งคำนวณผ่านมางวดนี้เป็นงวดที่2นะครับ ก็ งวดแรกที่ผ่านมาก็ไม่ได้เข้านะครับหวยไม่เข้า เพราะว่ามีสูตรผิดก็เลยไม่ได้เข้านะครับ แต่ว่างวดนี้ก็ ตั้งใจทำให้ครบทุกสูตร มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อันนี้ก็ตัดมาแล้วนะครับ ตัดมาแล้ว คัดสรรตั้งแต่10บนหน่วยบนมานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ เพื่อจะนำทำคลิปดีๆไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้ พิจารณาต่อไปในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกหวยถูกรวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่ด้วยกันทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ